วันนี้มาพบกับสุดยอดกระบะในตำนานครับ เจ้า ISUZU D-Max Gold Series นะ คันนี้เป็นตัว 2.5 SLX ครับ Space Cab ปี 2007 นะจ๊ะ ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์น้อยๆเลย 180,000 กิโล แล้วมาพร้อมราคาค่าตัวดีๆครับ 175,000 บาทเท่านั้น สมัยก่อนเนี่ยโคตรนิยมนะครับคันนี้ คันนี้ Gold Series แท้กระจังหน้าต้องเป็นแบบนี้เลยนะ เท่ๆ ไฟหน้าใสๆเลยเป็นโปรเจคเตอร์ ยางใหม่ครับ แม็กขอบ 17 นะฮะ โอ้โห คันนี้รูปหล่องามๆ แล้วเราติดบันไดข้างเพิ่มให้ด้วยนะ กระจกมองข้ามมาพร้อมโครเมียมครับ ไฟออกหูยังมีให้อยู่นะจ๊ะ ด้านหลังรถนะครับมีบันไดหลังมาให้นะ แล้วก็มีโครเมียมครอบไฟท้ายนะครับผมคันนี้แม็กไลเนอร์เดิมๆจาก ISUZU นะครับแล้วสภาพดีมากไม่ผ่านการใช้งานหนักมาอย่างแน่นอน ภายในห้องโดยสารนะครับ เปิดมาเจอเบาะหนังพรีเมียมนะสภาพเรียกได้ว่ายังดีอยู่เลยนะครับ แผ่นรองนั่งของตัวแคปนะครับก็ยังสวยงามสภาพสมบูรณ์นะคันนี้มีเซ็นทรัลล็อกนะครับมุมมองกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับผมวิทยุเดิมโรงงานนะหาเดิมๆแบบนี้เรียกได้ว่ายากแน่นอน และคันนี้ขับดีมากเกียร์นิ่มมากนะครับภายในห้องเครื่องนะค่อนข้างที่จะสะอาดเลยนะครับและคันนี้น็อตยังสวยเลยนะแล้วก็การันตีอีกอย่างนึงนะครับเพจเดิมแน่นอนมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตรนะครับเป็นตัว common rail เรียบร้อยนะฝาทองนะครับผมและแผ่นกันความร้อนเนี่ยค่อนข้างใหม่เลยสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับเมนอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับราคาคันนี้ 175,000 บาท พร้อมขับพร้อมใช้กระบะอึดกระบะถึกกระบะทนและกระบะหาเงินนะครับต้องราคานี้แบบนี้เท่านั้นนะใครชอบรีบแคปจอทักหาเซลล์เอทักหาไฟขายได้เลยครับ